Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ ค่ะ เราก็จะไปดูนะคะ ว่าวัตถุดิบที่เราใช้ทำในการทำเมนูผัดฟักทองใส่ไข่มีอะไรบ้าง แล้วเราก็ไปติดตามชมนะคะว่า เคล็ดลับในการผัดฟักทองไม่ให้ฟักทองเละ ไม่ให้ฟักทอง เละไม่เป็นชิ้นเนี่ยนะคะทำยังไง ไปดูกันนะคะเพื่อนๆไปติดตามชมนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำก่อนนะคะเพื่อนๆสิ่งแรกนะคะ ฟักทองค่ะ ฟักทองเราก็ เรานำมาผัดนะคะ เราไม่ต้องเลือกลูกที่มันแก่แล้วมันใหญ่มาก เอาลูกที่มันพอประมาณปานกลางแล้วเลือกดูว่าเนื้อมัน เนื้อมันจะเหนียวนะคะ เนี่ยนะคะ ให้ดูเนื้อเนื้อมันเหนียวนิดนึงนะคะ เวลาผัดก็ เนื้อมันจะได้ไม่เละนะคะ สิ่งที่สองก็คือ กระเทียมสับ นะคะ แล้วก็ไข่ นะคะสองหรือสามฟองแล้วแต่นะคะ ค่ะ แล้วก็มี ปรุงรสนะคะ อันนี้รวมมาแล้วนะคะ เป็น ซอสแม็กกี้นะคะ ซอสแม็กกี้นะคะ ช้อนชา แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา ก็มีน้ำตาลนะคะ กับผงปรุงรสดีค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าเท่านั้นค่ะ นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราใช้ทำสำหรับเมนูผัดฟักทองนะคะ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆนะคะ นะคะ ถ้าเราเลือกฟักทองที่เหนียว นะคะ มันก็จะผัดออกมาหวานนะคะ เป็นชิ้นอร่อยค่ะ ไปดูกันนะคะ ไปติดตามชมว่าเราจะทำยังไงผัดไม่ให้มันเละนะคะ ไปดูเลยค่ะ มาเพื่อนๆก่อนอื่นเราก็เทน้ำมันลงไปในกระทะ ตั้งกระทะด้วยน้ำมันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันประมาณนี้นะคะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ กระทะวอร์มกระทะก่อนค่ะ วอร์มกระทะด้วยน้ำมันก่อนนะคะ วอร์มให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมลงไป ค่ะ นะคะ กระเทียมก็เริ่มหอมแล้วใช่ไหมคะ ก็ใส่เนื้อฟักทองลงไปผัด นี่นะคะเพื่อนๆพอเราคลุกเคล้าน้ำมันคั่วกับฟักทองแล้วใช่ไหมคะ เราก็โรยน้ำลงไป โรยน้ำลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็อบฝาไว้นะคะ ให้ฟักทองนิ่มตัวนะคะ เนี่ยประมาณสิบนาทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็มาดูนะคะ ฟักทองที่เราอบเอาไว้นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาพลิกนะคะ แล้วก็เหยาะน้ำลงไปนิดนึง เพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไป น้ำลงไป ค่ะ แล้วก็ตอกไข่เลยค่ะเพื่อนๆไข่ลงไปเลย สองใบ นี่ ตีไข่ ให้ ผัดคลุกเคล้าไปกับเนื้อมะระเนื้อฟักทอง นะคะ นะคะ ฟักทองเราก็ไม่เละแล้วค่ะ นะคะ สวยงาม แล้วเราก็จะปรุงรสแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะซอสที่เราเตรียมเอาไว้เห็นไหมคะ นี่เตรียมเอาไว้ เทลงไป ก็ตามด้วยน้ำนิดหน่อย ใส่ลงไป เนื้อฟักทองเราก็ผัดเราก็ไม่แห้งเกินไป ก็จะอร่อยน่าทานใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆใส่น้ำตาลมาใส่ นี่นะคะเติมน้ำตาลนะคะเพื่อนๆเติมน้ำตาลไปชอบหวานก็ใส่เยอะ ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย พร้อมด้วยรสดีนะคะ ดีนิดหน่อยนะคะ ไป โอเค ค่อยผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสชาติดูเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะชิมรสนะคะ รสชาติเป็นยังไง โอเค อืม อร่อย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ผัก เมนูผัดฟักทองใส่ไข่ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม กริ๊งกริ๊ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะ เห็นไหมคะ ฟักทองเราไม่เละนะคะ เป็นชิ้นสวยงามค่ะ สำหรับเมนูนี้ก็สำเร็จแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.